กระตุกจิตกระชากใจ
เอา เอาเกาะไปจุ่มบ่อไป เพื่อความสบายใจของเพื่อนฝูง
<chuckles>
อุ้ย
ฝั่งไหนฝั่งไหนเยอะ
สองสองสองตัวแต่ว่า บอก
อืม
บอดไปสองรอบแล้วบอ สามรอบแล้วบอ เอ้า ยิงธนูใส่กูเหรอ
ปามละ
โอ้ย โอ้ย
โอ้ย
อ่อนให้ไม่ได้อ่อยให้ไม่ได้เลยนะมึงโอ้ย
โอ้มันอ่อมให้อ่ะ
โดนมันบล็อกกูรัวเลยว่ะ
โค้งไม่ผิดโค้งไม่ผิดเกาะทองผิด
อ้าว
โค้งไม่ผิด
<laughs>
เอ้ยพกอาวุธมาเยอะไหน เหลืออีกตัวเด็ก
หมดแล้ว
เอาฝั่งนู้นหนึ่งตัว
ใช่
เบน
ขอแทงไม่ยั้งขอแทงไม่ยั้ง มีมีด อาจือ
หมดเลยหมดเลย
ต่างไหนวะร้านเนี่ย
เอาฝั่งไหน
ข้างหน้าก็ได้
แล้วที่มันจะหมด
เมากระเป๋าด้วยนะ
มาเอาเงินมา ซื้อกระเป๋าใส่เดี๋ยวเอากระเป๋าใส่เบนก่อน เอา อืม ซื้อสีฟ้าไปดิ
เฮ้ยที่ลงตังค์
ไม่ ไม่ได้หรอกมีคนไปซื้ออย่างอื่นแล้ว กอทองผิดกอทองผิด
นี่เอากล่องม่วงมาใส่ไป เฮ้ย
เฮ้ยดูดู
เอาแล้ว ระวังปลาน้ำ โอ้ยปลาน้ำใส่กูอีกแล้วไอ้เวน
The shadow will shortly begin to spread.
โอ้ยเวนเวน
เบนดิสีฟ้า
ตายตายตายมันออกไปเบนมันจะออกไปเบน
ตายใครวะ
ไอ้มันดิ
เอา
หรือว่าใส่เรา
โอ้โห
โอ้โหไอ้เหี้ย
เบนทองอยู่นี่นะ
The shadow thickens.
กูว่าแล
แม่งเอ้้ย
วเปาะทองกูว่าแล้ว
ก็เอาไอ้นี่อยู่ ไอ้จิ้งจอกอะ เหี้ยเอ้ย
แล้วเอามันตายไหม
ตายดิ
เศร้าเลย หนีเลยกูเหนื่อย อืม เอางั้น อืมหิ่งห้อย ตึ๊ดดึงดึงดึง วัดแม่งเลยไหม
ใจเย็นแป๊บนึง
ตีบอดก่อนผมว่า มาวัดอะไรไปวัดเขา ไปตายก็บอก กดกลับล็อบบี้ออกง่ายกว่า
ไปตายเลยไหม รู้อย่างชาวบ้านบางระจันดิ
มันมีเบนทั้งสองอัน ไม่มีใครแบบ นั่นให้ผมเลย โอ้ยโดนบอดลุมเนี่ย ฮัลโหลอยู่ไหน
ไกล
โอเค
ฝั่งนู่น
มัน กดไม่ได้จริงๆบอกต้องโอกก่อน จะเชื่อ
เล่นยาก เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว กลับเข้าบ้าน
หึ
เปิดแล้วฝั่งนู้นน่ะ ไปเปิดหีบแล้ว
ไม่หมายถึงฟินิกซ์
อ๋อ ปิดทำไมมันปิดแล้ว
เอา อ๋อ
ไม่ทันแล้วสิบห้าวิ มันไม่เก็บของในศพเราแน่นอน
เราไม่มีอะไรเก็บ
ผมเดานะ
หันชักทอง
เอาอีกแล้ว
อืม
เอาพัดพัดไป
ตัดให้โคกหน่อย กรอบม่วงเด้อมาเอากรอบม่วงยังยังยังดีที่ทิ้งกรอบม่วงไว้ให้
โคกไหนวะ โคกโคก
ถือว่ามีน้ำใจ
มันเอามันเอาก่อนเราไปด้วย
อืม อื้อหือ หมดแล้วไม่มีอะไรเลย
จำได้เลยโดนเกาะตรงนี้ผมเกาะมาช่วยปุ๊บปาดป๊าบปุ๊บ โดนสวนเลยอ่ะ
เออ
โดนน้ำยกสามป๊าบ ตัวใหม่สตันป๊อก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 
เอารีบูมมาได้
ไอ้เหี้ยหอก
ไอ้ฟ้าประธานส้นตีนนี่ไม่เอาไอ้เหี้ย
เอาหอกไปเล่นไหม
ตัวบีกับตัวสองอ่ะ
ไม่มีอ่ะ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมแปลงให้ มีทั้งไอ้นี่เลยเนี่ย
ไอ้โฟกอ่ะ
อะไรอ่ะ
เลเซอร์
เตะทะลุใจ
ไม่อยากเล่นหรอเล่นพัดโง่เฉยๆพอละ
โอเค
แค่นี้พอละ
ขอจัดเลย
เออมันเร็วดี ฟ้าเร็วกว่าเยอะ
The shadow will shortly begin to spread.
มันโดน บล็อก เนี่ย
ผมยังมีอันนี้อยู่คมดับจิต
ผมผิดตาอะไร
ไอ้นี่ เดี๋ยวผมฟ้าให้ฟ้าจากการ สไลด์ สไลด์ก็ไม่มีใครจับได้
The shadow thickens.
ฝั่งนี้เปิดยัง
ยังไม่รีมา
ใช่
สลิงก็หมด ไอ้แย่เม็ด
เอาไป
ลูกธนู
ร้อยกี่อันเลย
ไปในเมืองไหมเรา ไปนี่ไปฟินิกซ์ไป วัดแล้วแหละ ชีวิตมันจะง่ายเกินไป ขอเจอไอ้ตี้เมื่อกี้หน่อยได้ไหม
กินแล้วจำได้ไหม
หึ
ตอบ
มีจิ้งจอก มีจิ้งจอกมีไซ อะไรวะ
ไอ้โล่ปะ มันผมปิงไปโดนโล่อะเออไอ้เต่าอะ
เต่าอ่ะ ไม่รู้อีกตัว
ตัวใหม่ โอ้มีตัวใหม่น้ำ
ฮะ ที่เดียวกันไหมเนี่ย
มีน้ำแน่อืมก็โดนน้ำยกอยู่
น้ำเหรอ อ๋อเออเออน้ำน้ำ
สามโดนน้ำยกสามกันอยู่
อ๋อ
ผมหนึ่งหนึ่งกับน้ำอยู่
แล้วเต่ามาไง
ไม่มี
โทษโทษโทษ
แล้วเต่ามาไง
หลอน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 
นั่นดิ ผมว่า
น้ำยก
แต่มีจิ้งจอกแน่นอน
ตัวใหม่ ดอก นี่จอกไม่เห็นหัวมัน
เพราะว่า หนิงอันติปั๊บจิ้งจอกเห็นแต่ยืนอ้าอยู่คนเดียว
ผมสไลด์ลอยให้
เราไม่มีหนิง
อ๋อไอ้ท่า ไอ้ท่าคอมโบทากาจิตอนนั้น ถือเวลาเวลาถือง้าวอ่ะ
<laughs> เอาทันอยู่
เดี๋ยวดูก่อน น้ำแข็ง ฮาวอกแน่นอนสัตว์ว่าแล้ว
โอ้ย
ขังแล้ว
สวย
ขังแล้วขังแล้ว
ฟาดละ
ปั๊มซ้ายนะ ปั๊มซ้ายให้
ไอ้เหี้ยไอ้ตาย
อืออืออือ มีแซบชนะแล้วเมื่อกี้
อืม
แซบเลือดเด้งครึ่งหลอดปึ้ง
The shadow will soon spread.
มันน่าเสียดาย น่าเสียดาย
ขึ้นหุ่นเฉยเลยเต้น
ไม่มีคน
เฮ้ยมีมีมีมันชุบเพื่อน กินก่อนนะ
เอาเลย
กินละกินละ
ข้างล่างข้างล่าง
เดี๋ยวกับผมกับผมนี่นี่ ไม้ไม้
ตายตาย
โอเค
กินละกินละ
เลยตัวที่มาชุบ
โอเคเดี๋ยวผมไม่เป็นไร
ผมรับเบาแป๊บ นี่แหละอยู่ในนี้แหละ แต่ไม่รู้ตรงไหนวะ ระฆังอยู่ไหนวะ
ออกแล้วออกแล้วมันจะไปชุบ
ขั้นแรก
ไปชุบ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 
ปล่อยมันชุบ
อืมอย่าเลย
เนี่ยเนี่ยข้างข้าง
อยู่นี่ งัดแล้วก็คาวาริบู จบเห็นไหม
ตายตายไม้กิน
เอ
ครับ
นี่กวาดดาบโอเค
แทบแทบออกเลย
ไฟล้าน
อีกแล้ว
เนี่ยเงาคู่เงาคู่
ไหน
ไปไหนแล้ววะ มีม่วงไหม ผมดาบทาชิโอเค
มีทุกอย่างยกเว้นอาวุธ บ่มีอาวุธ
มีตังค์แล้ว
จะแปลงของได้ปะ
จะเอาอะไร
อ่าจะแปลงนี่ เป็นหก
อยากได้หอกไปอยากได้เงาคู่อยาก
เออว่ะ
ไปม้าเขียวดิ
ผมมีกระบองม่วงให้เอาไหม
ให้โค้กเลย
กับ มีดฟ้า
ไม่ใช่ งาคู่งาคู่
อ๋ออ๋อ
เล่นเหรอ
อะ เงาคู่อ่ะอยากได้นะอ่ะ
สีฟ้า
The shadow will shortly begin to spread.
นี่อ่ะตีให้ละ
เอาไม่ใช่เหรอ
อืม หาเอาข้างหน้า
เหลือที่เดียว
หึ
รับเลย
รับรับต่อตีแดงเลย
อืมนี่ไง
The shadow thickens.
ติดดีเลยนะ
น่า
มันติดดีเลยสิบห้าวิ ไม่ได้ไปกับเขาละ
ตรงไหนอะ ตีน้ำแข็ง ที่ฟินิกซ์อะไร
ไม่โดนอีกแล้ว
ตายตัวหนึ่ง
ก็ดักขอบวงอยู่
นี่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 
แล้ว
ขังแล้ว
มาแล้ว
เอาเอาเอาเลยเอาเลยเอาเลยเอาตัวกับโคกเอาตัวกับโคก ปั๊มซ้ายโคกปั๊มซ้ายปั๊มซ้าย
โอ้โห หายเหี้ยแม่งมาตาลิ
โอ้หมอเอาตัวกับโคก
เดี๋ยวนะ อะไรแชมป์ทั้งสาม
The shadow will shortly begin to spread.
เดี๋ยวผมเฝ้าศพครับ เฮีย
ช่วยบอก
เดดฟูนะมันเดดฟูนะมันนั่งชุบอยู่
อืม
โอ้ยโอ้ยมาเถอะพ่อ
โดนสักทีเหี้ย
ฟูเหรอ
กว่าจะมา โอ้ย
<laughs>
มาลำบากอีกแก ยืนปั๊มยาอย่างกระดูกไอติมอยู่
รับยา
ก็อย่างน้อยอันติจังหวะดีอยู่ป่าสง
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว เนี่ยปาร์ตี้ติดหัวตอนนี้ <coughs> รถที่เลย ลานกต่อ กินทั้งนกกินทั้งงู
สงสัยเกมเป็นคนไทยสร้าง นาค พญานาคกับครุฑ
มันเป็นฟินิกซ์เราเรียกนก
<laughs>
<laughs>
แล้วงูล่ะเป็นไฮด้าอย่างนี้บอก
ได้ สีแดงไม่ออก เอามาแล้ว เกมนี้ทุลักทุเลจริงๆ